พี่นวลพี่นวลทำไมคน animate ไม่เป็นอย่างพี่นวลถึงยังหน้าด้านทำแอนิเมชันอยู่คะ
น้องไอถึงพี่นวลจะเรียนมาไม่ตรงสายแต่ก็เอาความรู้มา apply พอถูไถไปได้เหมือนกันละน่า
แล้วเรียนสถาปัตย์มานี่ได้ความรู้อะไรบ้างอะคะ
ก็ได้ ได้อะไรบ้างวะ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์เป็นเสมือนกับดินแดนลับแลมีแต่ตำนานกับคำลือเล่าอ้างว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในคณะปริศนานี้คณะแพทย์ผลิตหมอคณะนิติผลิตทนายแต่ทำไมคณะสถาปัตย์ถึงผลิตดารานักแสดง นี่มันเรื่องบ้าบออะไรกันที่นี่เขาไม่ได้สอนออกแบบบ้านเหรอ
ต้องรับเด็กแบบไหนเข้าไปเรียนถึงกลายพันธุ์ได้ขนาดนั้นเนี่ย
เด็กสถาปัตย์ร้อยละเก้าสิบคือเด็กที่พ่อแม่เคยชมว่าวาดรูปสวยตอนประถมแต่พอเข้ามัธยมก็โดนบังคับให้เรียนสายวิทย์ทันทีโดยไม่มีการอุทธรณ์ใดๆเด็กพวกนี้จึงต้องหาทางปลดปล่อยพลังงานสร้างสรรค์ที่ถูกกดทับเอาไว้เหมือนกับหัวสิวที่บวมเป่ง บางคนก็ปะทุออกมาเป็นการทำคัดเอาท์ในงานกีฬาสีบางคนก็ไปเป็น backstage ทำ prop ละครบางคนก็ไปเอาดีทางดนตรีให้ต่อมความคิดสร้างสรรค์ไม่แห้งผากจนเกินไปพอจะจบม หกเด็กพวกนี้ถึงเพิ่งรู้ตัวว่าไม่ได้ชอบคำนวณพอจะไปเรียนวิศวะชอบศิลปะอยู่นะแต่ก็ไม่ได้อยากเรียนอักษรถึงกระนั้นก็อยากมีจุดยืนอยากมีความฝันกับเขาบ้างอยู่ดีนี่นา ก็ต้องคณะสถาปัตย์นะสิได้ทำทุกอย่างแน่นอนติดเซอร์เท่ที่สุดในเซเว่นรู้ตัวอีกทีเด็กพวกนี้ก็ไปติวความถนัดสถาปัตย์แล้วพี่ติวบอกให้ลากเส้นตรงทั้งวันก็ต้องลากไปทำไปทำไมไม่รู้แต่ก็ต้องทำภาควิชาต่างๆเรียนอะไรสอถอสอนอแลนต่างกันยังไงก็ไม่รู้แต่ไม่เป็นไรเลือกเลือกไปก่อนจบม หกกูต้องมีที่เรียนโว้ย
แล้วไอ้พวกข่าวลือที่ว่าถาปัตย์เรียนโหดมาก ทำงานไม่หลับไม่นอนกันสามวันสามคืน อันนี้จริงหรือเปล่าคะ
งั้นเรามาทายกันดีกว่าว่าประโยคต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอก
หนึ่ง เด็กถาปัตย์วาดรูปสวย
Yes and no เด็กถาปัตย์นั้นมีทั้งคนที่สามารถลอกเส้นอาจารย์เฉลิมชัยได้เลยกับคนที่เรียนจบห้าปีก็ยังวาดได้แต่มนุษย์ก้างทำไม skill มันแตกต่างกันขนาดนั้นเป็นเพราะว่าการวาดรูปสวยกับวาดรูปรู้เรื่องนั้นแตกต่างกันวาดรูปสวยคือมีความงามประณีตสื่อสารอารมณ์ความรู้สึกของศิลปินออกมาในภาพได้ในขณะที่วาดรูปรู้เรื่องคือคนอื่นดูแล้วเข้าใจว่าเส้นนี้คือกระจกหรือคอสอหลอกดังนั้นเด็กที่เคยเป็นสาย art อยากวาดอะไรสวยๆงามๆพอมาเรียนวิชาเขียนแบบสถาปัตยกรรมก็ล้วนอยากจะเอาคัตเตอร์ใบดำคว้านท้องตายคาโต๊ะ draft เพราะมันไม่มีอะไรใกล้เคียงกันเลยสักนิดเดียว
สอง ถาปัตย์ทุกคนออกแบบบ้านได้
ผิดจ้าคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นั้นมีหลากหลายภาควิชาแม้จะมีวิชาพื้นฐานที่เรียนรวมกันตอนปีหนึ่งบ้างแต่จริงๆแล้วแตกต่างกันมากมีตั้งแต่ภาคสถาปัตยกรรมอีนี่แหละคือคนที่ควรจะออกแบบบ้านได้แต่ถึงจะเรียนมาห้าปีจบก็ไม่ได้แปลว่าทำได้กันทุกคน ภาค interior ตกแต่งภายในอาคาร ไอ ดี ออกแบบอุตสาหกรรม ดีไซน์ข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน landscape ทำสวนปักชำ ผังเมืองที่คอยดูแลเรื่องโซนนิ่ง เอาไว้ให้ด่าตอนรถติดในกรุงเทพ มีสอทอไทยสุดติส รับแค่ปีละสิบกว่าคน ออกแบบวัดวังเป็นความหวังของประเทศ พวกนี้รับแรงกดดันหนักมากเพราะต้องเรียนประวัติศาสตร์อย่างละเอียด แถมผลิตบัณฑิตได้แค่ปีละสิบคน ถ้าเรียนจบแล้วหนีไปขายชานม ก็เตรียมโดนกรมพระยาเข้าฝันไปด่าได้เลย นอกจากนี้ยังมีคอมดีและอินด้าที่เป็นหลักสูตรนานาชาติ เรียนแค่สี่ปีจบ ค่าเทอมแพงแต่ได้คุณภาพกว่าสอทอจริงๆสาบานได้
สาม นักเรียนถาปัตย์ต้องติส ผมยาวๆ ใส่กางเกงขาดๆ ใส่ชุดนอนมามหาลัย
อันนี้ก็ถูกแหละ แต่ใส่ดอกจันไว้หน่อย ก็ในเมื่อเด็กถาปัดมันมาจากร้อยพ่อพันแม่ตามที่เล่าไว้ข้างต้น ไอ้ประเภทเซอร์เซอร์ติดติดมันก็มี แต่ไม่ได้เป็นตัวแทนของคนส่วนใหญ่หรอกนะ ถาปัดมีทั้ง sportsman สุดเท่ nerd original ดาวคณะสุดสวยที่งานสวยสะพรึงยิ่งกว่า ชาวค่ายเฮฮา ไปจนถึงคนธรรมดาหน้าตาเหมือนแกงจืด มีความหลากหลายทางระบบนิเวศสูงมาก ไอ้ความติสหัวฟูหนวด firm นั้นจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ by design แต่แค่แบ่งเวลาห่วยแตกถึงวิกฤตแล้วหน้าเนอร์ก็ไม่ได้ล้าง ฟันฟางก็ไม่ได้แปรง พอแปดโมงก็วิ่งสี่คูณร้อยจากหอมาส่งงานทั้งทั้งชุดนอนอย่างนั้นมากกว่า
สี่ เรียนสถาปัตย์แล้วจะได้เป็นดารา
น้องไอเห็นอีคนที่ยืนอยู่ตรงหน้านี้ไหมครับ อยู่ที่หนังหน้าล้วนๆครับ แต่เราเคยได้อยู่ในลิฟต์ตัวเดียวกับพี่แต้วด้วยนะ ตื่นเต้นเป็นบ้า ประมาทำเผือกอะไรก็ไม่รู้พี่เขาไม่ได้ชวนคุยด้วยซ้ำ มีรุ่นน้องต่อแถวพี่แต้วในโรงอาหารแล้วเก็บไปเพ้อว่าได้กินกระเพราหมูจากกระทะเดียวกันแต่ฉันเคยได้กินหอมทอดจานเดียวกับพี่สแตมด้วยนะ ไม่ใช่งานคณะหรอก ไปฟังเขาเล่นที่ร้านแล้วเฮียเดินลงมาหยิบแดกไม่ขอกูเลย แต่ก็พีคดีเอามาเล่าหากินได้เรื่อยๆ
ห้า จบไปเป็นสถาปนิกแล้วสบาย ได้ทำงานในออฟฟิศเก๋ๆ ออกแบบตึกหรูๆ
น้องไอแหกตาดูสถานการณ์บ้านเมืองของเราซะก่อน เศรษฐกิจแบบนี้คิดว่าคนมีสตังค์อยากจะลงทุนปลูกสร้างอะไรไหมล่ะ ไหนจะปัญหาเชิงโครงสร้างที่กดทับสถาปนิกรุ่นใหม่เอาไว้แบบไม่มีทางได้ผุดได้เกิดปัญหาคอร์รัปชันในการขออนุญาตแบบก่อสร้าง นี่ยังไม่นับความเจ็บใจจากการศึกษาทฤษฎีสถาปัตยกรรมมาตลอดชีวิต เพื่อที่จะโดนรื้อแบบด้วยสินแสจากไหนก็ไม่รู้
สุดท้ายนี้มีอะไรจะบอกเด็กรุ่นใหม่ที่อยากจะเรียนสถาปัตย์ไหม
พี่ก็ขอฝากข้อคิดให้แก่น้องๆที่กำลังจะจบว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่ซินแสนะครับ
นอนตุนไว้เยอะเยอะนะคะ
มีเพื่อนของเราคนหนึ่งได้เคยกล่าวเอาไว้ว่า ลูกเจี๊ยบน่ะมันไม่สนใจคำเตือนของนักเก็ตหรอก เพราะฉะนั้นเราก็ไม่มีอะไรจะกล่าวกับพวกคุณแล้วล่ะ
มีลูกมีหลานอยากมาเรียนสถาปัตย์ก็คิดดีๆนะ